โอ้
นี่ครับ
เรียบร้อยโอเค
เวลาลูกค้าตัดไอ้พวกพลาสติกออกมันจะได้ไม่หนีบมือลูกค้า
เออเออใช่ใช่ ดีครับ โอ้วันหนึ่งปลิดชีพมันไปกี่ตัวครับต่อวัน
<laughs> ก็น่าจะร้อยกว่า
<laughs>
ถ้าไม่รวมลูกค้าที่เขาทำเองได้นะ
ครับ คือก็กันไว้ก่อนครับเพราะว่า
โอ้ขอ ใช่ครับ เพราะว่ามัน
มันดุด้วย
มันมีเหตุการณ์ที่ลูกค้างับมือใช่ครับเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยครับก็เลยต้อง
โดนมาแล้วใช่ไหม
มาทำให้ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้า
นักปลิดชีพปูครับ อาชีพนี้ ยังรับสมัครงานอยู่ไหมครับ <laughs> หน้ามาครับ นี่ไม่ใช่ของเขาไม่ดีนะ คนนี้ไม่ยอมดูเลยทำงานอย่างเดียวครับ ไม่เลย